การหาเสียงตลอดสัปดาห์นี้ค่ะต้องถือว่ามีความหมายนะคะเพราะว่านี่คือโอกาสนะคะที่ทุกพรรคการเมืองพวกเขาจะต้องเร่งทำแต้มค่ะเพื่อให้โหวตเตอร์ตัดสินใจเนื่องจากในวันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้ากันก่อนค่ะวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะเขาไปเดินหาเสียงค่ะที่ตลาดเจ้าพรหมแล้วก็ตลาดหัวลอที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเพื่อช่วยลูกพรรคหาเสียงนะคะจังหวะนั้นนะคะก็ปรากฏว่าเจอกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะคุณธนาธรก็ไปในฐานะผู้ช่วยหาเสียงช่วยลูกพรรคประชาชนเช่นกันค่ะทั้งคู่พบกันนะคะแล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีทักทายกันค่ะมีการจับมือด้วยค่ะซีนนี้นะคะทำเอากองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนก็มองด้วยความชื่นมื่นแล้วก็คึกคักค่ะและจากซีนนี้ค่ะทำให้สื่อนะคะไปถามคุณอนุทินค่ะว่าการจับมือกับคุณธนาธรวันนี้เนี่ยจะหมายถึงการจับมือกันตั้งรัฐบาลในวันข้างหน้าด้วยหรือไม่แน่นอนว่าตามสไตล์ของคุณอนุทินนะคะเขาก็คือเป็นมิตรกับทุกคนทุกพรรคไม่สร้างศัตรูค่ะคุณอนุทินระบุว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยมีข้อแม้นะคะเรื่องการจับมือกับใครอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยต่างหวังดีกับประเทศชาติเหมือนกันทั้งนี้นะคะแม้พรรคภูมิใจไทยค่ะจะส่งสัญญาณนะคะว่าพร้อมจับมือกับทุกพรรคการเมืองแล้วก็ไม่เป็นปัญหากับใครนะคะแต่สิ่งที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดค่ะนั่นก็คือสูตรการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนั่นก็คือการที่พรรคภูมิใจไทยจะกลับไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคสีแดงค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่านะคะทั้งคู่นะคะทั้งแดงแล้วก็พรรคสีน้ำเงินพวกเขาเคยเป็นรัฐบาลผสมเคยอยู่ร่วมกันมาแล้วจนนำไปสู่ความขัดแย้งจนพรรคภูมิใจไทยต้องออกจากรัฐบาลค่ะในสมัยของนายกแพทองธารชินวัตรแม้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะคะจะมีการตั้งข้อสังเกตค่ะพรรคสีน้ำเงินคือพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมากที่สุดค่ะเนื่องจากเป็นพรรคที่มีความพร้อมนะคะทั้งบุคลากรแล้วก็ยังคุมกระทรวงมหาดไทยรวมถึงยังเปิดกว้างเป็นมิตรกับทุกพรรคนะคะแต่น่าสนใจค่ะว่าเรื่องนี้นะคะอาจจะไม่ราบรื่นแบบนั้นนะคะอาจจะมีจุดหักเลี้ยวค่ะเพราะว่าจะไปขึ้นอยู่กับโจทย์ที่ว่าถ้าทั้งแดงและส้มนะคะพวกเขาหันมาจับมือกันเองเพื่อตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคภูมิใจไทยจะทำให้พรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินตกอยู่ในที่นั่งลำบากด้วยหรือไม่ อย่าลืมว่าทั้งส้มทั้งแดงนะคะพวกเขาต่างก็มีจุดอ่อนอยู่ในตัวเองค่ะและต่างต้องพึ่งพากันนะคะในวันข้างหน้า เพราะว่าพรรคประชาชนค่ะยังมีคดี สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกลรออยู่ค่ะและหากเรื่องราวนะคะเดินต่อไปในทิศทางที่เป็นลบค่ะคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนสำคัญของพรรคส้มอาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตามมาทันทีค่ะดังนั้นก็จะเท่ากับว่าพรรคส้มพรรคประชาชนจะเหลือแต่จำนวนสสค่ะขณะที่พรรคเพื่อไทยเองนะคะในวันนี้ค่ะคุณทักษิณชินวัตรเจ้าของพรรคตัวจริงนะคะเขาก็ยังคงอยู่ในเรือนจำค่ะเป้าหมายการต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยอาจจะจำเป็นค่ะที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็สู้ต่อนะคะเพื่อรักษาพรรคเอาไว้ให้ได้ค่ะแต่พรรคเพื่อไทยเองค่ะเขามีความพร้อมในแง่ของแคนดิเดตของพรรคแล้วก็จำนวนสสนะคะหากรวมกับพรรคส้มค่ะย่อมตั้งรัฐบาลกลายเป็นส้มผสมแดงไปสู้กับพรรคภูมิใจไทยได้อยู่แล้วค่ะดังนั้นค่ะงานหินของพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินจึงอยู่ที่ว่าเขาจะทำยังไงค่ะเพื่อไม่ให้ส้มกลับไปผสมกับแดงและนั่นจะกลายเป็นการปิดทางของพรรคภูมิใจไทยทันทีค่ะ